ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของแนวคิดในการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนะครับ พูดคุยกับคุณเกศทิพย์ศุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วงเล่าเรียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลด้วยกันเป็นกระปุกออมสินรุ่นเด็กดีกับรุ่นอาชีพในฝันนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการใน รวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่าน SMS ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับในทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้นะครับนอกจากนี้ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินนะครับได้เตรียมที่จะเข้าร่วมงาน Thailand Smart Money จังหวัดระยองซึ่งจะจัดขึ้นที่บริเวณชั้น1ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยองนะครับในระหว่างวันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 25 มิถุนายนนี้โดยธนาคารได้เตรียมเอาบ้านมือสองโซนภาคตะวันออกเนี่ยเข้าร่วมงานดังกล่าวด้วยนะครับ ทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้เตรียม เข้าร่วมงาน Thailand Smart Money จังหวัดระยองซึ่งจะจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลจังหวัดระยองนะครับในระหว่างวันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 25 มิถุนายนนี้โดยธนาคารได้เตรียมนำเอาบ้านมือสองโซนภาคตะวันออกเนี่ยไปร่วมงานดังกล่าวด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่างาน Thailand Smart Money จังหวัดระยองที่ ธนาคารออมสินจะเข้าร่วมงานโดยนำเอาบ้านมือสองโซนภาคตะวันออกไปร่วมในงานดังกล่าวเนี่ยนะครับคำถามคืองานดังกล่าวจะจัดขึ้นเมื่อไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ2ปีซึ่งมีทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมและเป็นแบบสลากดิจิตอลนะครับเพื่อลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้น60ล้านบาทแบ่งเป็นรางวัลพิเศษจำนวน10รางวัลรางวัลละ3ล้านบาทรวมมูลค่า30ล้านบาทนะครับแล้วก็รางวัลที่1อีกมูลค่า30ล้านบาทรวมแล้วก็60ล้านบาท สามารถ ออมผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขานะครับหรือว่าจะออมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้ซึ่งหากถอนก่อน ฝากหลังจากที่ฝากไปแล้วไม่ถึง6เดือนเนี่ยนะครับจะต้องมีการหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดเอาไว้หมดเขต รับฝากวันที่30มิถุนายนนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้นะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมครับขอแจ้งการปิดการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรเป็นการชั่วคราวนะครับที่บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ 33/1 และซอยราชบูรณะ 32/2 นะครับเพื่อทำการติดตั้งคานขวางในโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่3นะครับซึ่งได้เริ่มดำเนินการแล้วก็จะดำเนินการไปจนถึงวันที่18มิถุนายนนี้นะครับระยะเวลาในการดำเนินการคือเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น สำหรับรถที่จะไปถนนราชบูรณะและถนนสุขสวัสดิ์เนี่ยนะครับให้ใช้ซอยราชบูรณะ30แทนนะครับและต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วย ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank นะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ Exim Green Start สำหรับธุรกิจที่ใส่ใจในเรื่องการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับโดยจะมีวงเงินหมุนเวียน200ล้านบาทด้วยกันนะครับตลอดระยะเวลาการขอสินเชื่อคือ3ปี ระยะเวลาการชำระคืนนะครับนาน3ปีด้วยกันอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นจะเป็น Prime Rate ลบ 2.25 ต่อปีหรือว่าประมาณร้อยละ 4.25 ต่อปีนะครับซึ่งจะต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยของธุรกิจทั่วไป และนอกจากนี้ครับยังไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมวงเงินสัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้า1เท่าของวงเงินสินเชื่อที่ได้รับการอนุมัตินะครับเพื่อเป็นการปิดความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนให้กับผู้ส่งออกไทยแล้วก็เสริมสภาพคล่องของธุรกิจไทยรวมถึง SME ให้มีความพร้อมที่จะพัฒนากระบวนการผลิตสินค้าและการบริการที่ขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน รวมถึงเป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า Bio Circular Green Economy หรือ BCG Economy ตามนโยบายของรัฐบาลอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ ยังจะเป็นการดำเนินการหรือว่าดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสามารถแข่งขันในเวทีการค้าระหว่างประเทศได้นะครับโดยที่ไม่ได้รับผลกระทบจากมาตรการทางการค้าระหว่างประเทศซึ่งจะมีความเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าเรียงครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการเป็นพิเศษนะครับความจำเป็นพิเศษพูดคุยกับอาจารย์เกศทิพย์ศุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอที่มาที่ไปก่อนครับอาจารย์ครับ
ค่ะจริงๆแล้วการสพฐนะคะก็มีการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะคะของพุทธศักราช 2560 แล้วก็พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 2542 รวมทั้งพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ
ครับ
พ.ศ. 2551 ซึ่งต้องมีการดำเนินการตามที่รัฐกำหนดว่าต้องให้ดำเนินการให้เด็กทุกคนมีสิทธิ์และโอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ
เวลาไม่น้อยกว่า 12 ปีค่ะ
ฮะ
และต้องทั่วถึงด้วยนะคะโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายแต่ต้องมีคุณภาพ
อืม
นะคะค่ะจึงเป็นที่มาที่ไปว่าคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจึงมีภารกิจเกี่ยวกับการจัดและการส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ
ซึ่งมีสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดที่ต้องทำหน้าที่สำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสนะคะ
ครับ
ตรงจุดนี้ค่ะ
อืมครับแล้วอย่างนี้เราจะต้องเริ่มต้นยังไงครับเพราะเราไม่รู้ว่าเด็กเขาอยู่พื้นที่ไหนบ้างเนี่ย
ค่ะจริงๆแล้วหน่วยงานของการศึกษาพิเศษนะคะมีทั้งเป็นหน่วยงานที่อยู่ประจำจังหวัดอยู่แล้วมีทั้งหมดก็คือมีทั้งหมด183แห่ง แบ่งออกเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษจำนวน77แห่ง
ครับ
ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของความพิการที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม
อืม
และร่วมกันกับโรงพยาบาลด้วย
อ๋อ
นะคะที่จะมีการดำเนินการช่วยให้เด็กเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลหรือจะเป็นป่วยเรื้อรังหรืออย่างไรก็จะสามารถได้รับการเรียนรู้จากครูที่ศูนย์การศึกษาพิเศษส่งไปประจำโรงพยาบาล
ครับ
ร่วมกับทางแพทย์และพยาบาลนะคะแล้วก็ส่วนของโรงเรียนเฉพาะความพิการซึ่งมีจำนวนทั้งหมด49โรงใน38จังหวัดอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความพิการที่แตกต่างกันไปเช่นปัญญาหรือเรื่องของโสตนะคะเรื่องของตาบอดอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะความพิการซึ่งมีแต่ละที่นะคะของจังหวัดนะคะแล้วก็โรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด53โรงใน44จังหวัดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีโรงเรียนที่เรียนรวมด้วยหรือเรียนร่วมกับโรงเรียนของสพฐซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษก็จะมีหน้าที่ในการที่จะดำเนินการส่งต่อเมื่อเด็กสามารถที่จะไปอยู่เรียนร่วมในโรงเรียนในสังกัดสพฐได้แต่ยังต้องมีการติดตามเป็นระยะระยะและการร่วมมือกันของสองหน่วยงานค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อหมายถึงว่าเราจะต้องรู้ข้อมูลเด็กตั้งแต่แรกเกิดเลยใช่ไหมครับว่าเด็กคนนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงพิการยังไงบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะฮะจะจัดการศึกษาถูกอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยิ่งในช่วงของช่วงโควิด -19 เช่นกันค่ะ
ครับ
มีเด็กที่หลุดออกจากนอกระบบเราก็จะสามารถที่จะต้องเข้าไปเชิงรุกและเข้าไปดู อย่างเช่นที่เป็นข่าวเมื่อไม่กี่วันนี้ค่ะที่ว่าเด็กอายุน้อยๆอยู่เลยค่ะที่ว่าคุณยายตาบอด
อ๋อฮะฮะ
การศึกษาพิเศษก็เข้าไปเช่นกันค่ะ
ครับ
จะเข้าไปดูแลแล้วก็บางที่เด็กที่ มีพ่อไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกได้
ครับ
เราก็จะไปรับมาให้ไปเรียนโรงเรียนในศึกษาสงเคราะห์
เออ
นะคะเพื่อที่จะให้เด็กได้มีที่พักที่ปลอดภัยการศึกษารวมทั้งอาหารการกิน
ครับ
ที่มีคุณภาพตามสิ่งที่ ตามรัฐธรรมนูญตามรัฐบาลตามสิ่งที่ต้องดำเนินการที่สพฐ.ให้ดำเนินการค่ะ
ครับแล้วโอ้โหอาจารย์อย่างนี้มันต้องออกแบบเด็กเพราะเด็กแต่ละคนเขาไม่เหมือนกันนี่เราจะต้องทำยังไงฮะ
ค่ะจริงๆแล้ว เด็กเนี่ยค่ะยังบางคนที่มีความพิการเฉพาะ
ฮะ
เราไม่ได้แบบว่ารู้ว่าด้วยตนเองแต่มีการส่งต่อระบบส่งต่อของทั้งโรงพยาบาลด้วยเช่นกันค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีผู้ปกครองอย่างศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยค่ะก็จะมีเด็กที่ผู้ปกครองมา พามาส่งแล้วก็ พอมีการที่จะช่วยนักเรียนเป็นรายบุคคลให้สามารถจัดการตนเองได้
อ๋อ
แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อได้ศูนย์การศึกษาพิเศษก็จะส่งต่อไปที่โรงเรียนเฉพาะความพิการหรือศึกษาสงเคราะห์หรือเรียนรวมอันนี้ก็มีการส่งต่ออันนี้ในกรณีที่เป็นระบบที่ทางผู้ปกครองเข้ามาและมีการส่งต่อโดยหน่วยงานที่ร่วมกันเป็นภาคีเครือข่าย
ครับ ครับ
นะคะส่วนที่เราไปพบเจอเองก็เช่นกันอันนี้ก็ตามเครือข่ายเช่นกันอย่างเช่นการที่เราไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ
ครับ
เป็นเดือนแห่งการเยี่ยมบ้านนักเรียนในขณะนี้เดือนมิถุนายนซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองและท่านเลขาธิการกปท.ได้มีการประกาศนโยบายตรงจุดนี้
อืม
ทุกท่านก็ไปพบซึ่งตัวดิฉันเองก็เพิ่งไปมาที่อำนาจเจริญ
ฮะ
เราก็พาการศึกษาพิเศษไปด้วยเลยเพราะว่าเราพบว่าเด็กนักเรียนถ้าอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยแล้วผู้ปกครองเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยเด็กซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงซึ่งยังอายุน้อยอยู่
ครับ
ก็เพื่อความปลอดภัยเราก็จะให้ทางการศึกษาพิเศษเนี่ยนำเข้าไปอยู่ในโรงเรียนของราชประชานุเคราะห์ได้เลย
อืม
ซึ่งตรงจุดนี้ก็จะช่วยทำให้เด็กเนี่ย ไม่เสี่ยงแล้วก็ได้มีการมีอาหารการกินที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ได้มีการศึกษาที่มีคุณภาพค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเชิงรุกนะคะแต่อย่างเป็นการร่วมมือกันส่วนใหญ่ของพื้นที่ค่ะ
อืม ครับครับถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใครเป็นอะไรมายังไงใช่ไหมครับเราต้องมีระบบการติดตามไหมฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะ มีค่ะเด็กถ้าเป็นเด็กที่เป็น ความต้องการจำเป็นดูแลพิเศษตรงนี้นะคะจะมีแผน IEP ซึ่งเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกันมากในการพัฒนาการต่างๆในบางครั้งในการที่เราใช้ สื่อและอุปกรณ์ในการที่จะทำให้เขาเกิดพัฒนาการ จึงต้องอาศัยความเชี่ยวชาญซึ่งทางศูนย์จะคุยกับทางแพทย์
เออ
ทางพยาบาลทางโรงพยาบาลเพื่อให้ได้รู้ว่าพัฒนาการตรงจุดนี้เนี่ยถ้าให้เกิดสิ่งที่เพิ่มในเรื่องของการเรียนรู้
ครับ
ตรงจุดนี้จะต้องทำอย่างไร
อืม
นะคะแล้วก็มีแบบคัดกรองด้วยค่ะว่าเด็กเนี่ยอยู่ในขั้นไหน ถ้าในขั้นที่จะส่งเรียนรวมได้ก็จะส่งต่อแล้วก็มันก็จริงๆแล้วมันก็มีอุปสรรคในเรื่องของการส่งต่อพอส่งต่อปุ๊บเนี่ยเด็กต้องไปเจอสังคมใหม่ที่เป็นสังคมทั้งเด็กปกติแล้วก็เด็กที่ต้องดูแลเป็นพิเศษตรงจุดนี้
ฮะ ครับ
เราก็พบอุปสรรคในบางอย่างที่จะต้องมีการสร้างการรับรู้และการส่งต่อกันจริงๆโดยมีการคุยกันอย่างต่อเนื่องไม่งั้นเด็กที่เราส่งไปให้อยู่ในสังคมปกติเนี่ยจะกลายเป็นถูกบูลลี่ได้
อืม
นะคะซึ่งจริงๆแล้วก็เคสนี้เนี่ยต่างๆที่ได้ดำเนินการคุยกันเนี่ยก็ตอนนี้ทางสวทเองเนี่ยก็ตระหนักแล้วก็เห็นเลยว่าจึงได้มีการสร้างการรับรู้ร่วมกันว่าต่อไปต้อง ติดต่อแล้วก็สื่อสารกันโดยเป็นระยะระยะเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขแต่ก็มีโรงเรียนที่ทำได้ดีนะคะถ้าท่านได้เห็น
ครับ ฮะ
TikTok นะคะของโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์เช่นกัน
พิบูลประชาสรรค์ที่ลาดพร้าวเหรอครับ
ซึ่ง ใช่ค่ะก็คือเด็กเนี่ยจะสามารถที่จะ
อ๋ออ๋อ
เด็กเรียนร่วมนะคะเด็กที่เป็นออทิสติกนะคะหรือเป็นดาวสามารถที่จะอยู่กับเด็กปกติแล้วก็เด็กปกติก็ช่วยดูแล
ครับ
เด็กดาวเด็กออทิสติกได้แล้วเด็กดาวเด็กออทิสติกก็เหมือนกับเป็นช่วยในการที่จะดูแลด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจะออก
อ๋อฮะ ครับ
TikTok มาเป็นประจำซึ่งสร้างความชื่นใจให้กับทุกๆคนที่ได้พบเห็นในเรื่องของการเรียนร่วมนะคะ
ครับแสดงว่าเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยระดับเขาอยู่ตรงไหนจะกลับมาเรียนกับเด็กปกติได้หรือไม่ได้อะไรยังไงด้วยใช่ไหมอาจารย์ไม่งั้นมีปัญหาตามมาอีกใช่ไหมฮะอืม
ใช่ ใช่ค่ะจะมีศูนย์การศึกษาพิเศษซึ่งจะเป็นคนส่ง นะคะ
อ๋อครับถ้าพร้อม
ค่ะ ค่ะถ้าพร้อมที่จะจัดการตนเองได้และมีวัดระดับว่าเขาจะสามารถที่จะไม่ต้องให้การดูแลมากเป็นพิเศษและสามารถที่จะไปเรียนร่วมได้หรือส่งต่อในการที่จะพัฒนาการต่อได้อย่างนี้ค่ะ
ฮะ ครับ แสดงว่า
ก็จะไปหลายที่ค่ะ
เราอาจจะต้องมีเรื่องเกณฑ์ของอายุอะไรนี่ไม่เป็นไปตามที่เด็กปกติเขาควรจะเป็นเนี่ยฮะอาจารย์
ใช่ค่ะเราดูพัฒนาการสิ่งที่เราต้องการก็คือตอนนี้เราสามารถที่จะ
อ๋อ
อย่างเช่นโรงเรียนปัญญานุกูลนะคะที่เชียงราย
ครับ ครับ
เด็กที่เป็นดาว
อืม
สามารถที่จะนอกจากจัดการตนเองได้แล้ว ยังมีอาชีพเป็นเปิดร้านกาแฟเป็นของตนเอง
ฮะ ครับ
แล้วก็ดูแลครอบครัวได้ด้วย
อ๋อครับ
เรามีเคสที่จะดำเนินการและเรามีความเอื้อในการที่สถานประกอบการต้องรับเด็ก ที่สามารถจัดการตนเองในลักษณะนี้ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ออกมามาตรา35อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การรับนักเรียนที่จบโดยสามารถที่จะทำงานเองได้เช่นล้างรถหรืออะไรที่ตามที่เราส่งให้เขาเป็นเกิดเป็นอาชีพอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถที่จะรับแล้วก็เข้ามาทำงานได้
ครับ อืม ครับ อ๋อครับอาจารย์อย่างกรณีของ
ค่ะ
ที่พิการเฉพาะด้านเนี่ยที่เป็นโรงเรียนของเขาต่างหากเนี่ยอันนี้เราต้องเข้าไปดูแลเรื่องหลักสูตรการเรียนการสอนอะไรบ้างไหมฮะ
ค่ะจริงๆแล้วเขาจะมีการอบรมโดยผู้รู้นะคะเช่นมีเรื่องของการบกพร่องทางการได้ยินทางการเห็นทางสติปัญญาทางกายแล้วก็เรียกว่ามีประเภทของความพิการซึ่งซ้ำซ้อนซึ่งมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ
ครับ ฮะ
พวกนี้จะไม่ใช่ เราโรงเรียนปกติจะสามารถที่จะดำเนินการได้เขาจะมีความพร้อมทั้งเรื่องของอุปกรณ์ทั้งเรื่องของเครือข่ายที่เป็นทางแพทย์
ใช่ใช่ เชี่ยวชาญกว่าเราอะนะอาจารย์
ทางสมาคมใช่ค่ะใช่ค่ะเราจะต้องส่งไปให้เขาค่ะ
อ๋อครับ
ในการที่จะดูแลแล้วก็ส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็ ชื่นชมมากเพราะเขาเหมือนกับว่าจากเดิมที่เขาไม่สามารถสอนลูกให้ดำรงชีวิตตัวเองได้
ครับ
แต่พอมาเรียนกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางตรงจุดนี้แล้วมีอุปกรณ์ในการเสริมพัฒนาการมันจะไวขึ้นมันก็จึงกลายเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองรู้สึกถึงความชื่นชมแล้วก็ขอบคุณมากเลย
อืม ฮะ
ที่ได้ทำให้ลูกเขาสามารถที่จะ ทำให้เขาได้ทำงานได้อย่าง
ครับ
ไม่หมดห่วงนะคะ
อ๋อก็คือเอาเด็กเข้าไปอยู่ในโรงเรียนเลยทำนองเนี้ยนะฮะอาจารย์ดูแลกัน
ค่ะมีทั้งประเภทไปกลับ
ไปกลับก็มีใช่ไหมฮะอืม
นะคะใช่ค่ะกับประเภทที่อยู่พักนอนก็มีค่ะ
กลับแล้วแต่
ใช่ค่ะคือสิ่งที่เราดูเนี่ยจะมีสองกลุ่มคือกลุ่มเด็กพิการกับกลุ่มเด็กด้อยโอกาสนะคะสำหรับการศึกษาพิเศษค่ะ
ครับ ครับ ครับอย่างด้อยโอกาส
ซึ่งก็แตกต่างกัน
ผมเข้าใจว่าปัญหามันจะแตกต่างกันออกไปไหมฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเด็กด้อยโอกาสจะเป็นเรื่องของ การศึกษาสงเคราะห์
อืม
เป็นราชประชานุเคราะห์อย่างเงี้ยนะคะที่จะดูแลการเรียนการสอนก็จะเป็นลักษณะของเหมือนโรงเรียนทั่วไปปกติแต่ว่าครูต้องมีครูจิตวิทยาเข้ามาช่วยแล้วก็ต้องมีครูที่ดูประจำหอพักนอนด้วยมีกิจกรรมที่เพิ่มเข้าไปเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสที่จะทำกิจกรรมแล้วละลายพฤติกรรมแล้วนำไปสู่การเป็นอาชีพได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อครับครับ อ๋อ ครับ อืม ฮะ อ๋อครับ
ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วเด็กก็คือมันมีหลายประเภทนะคะสำหรับได้โอกาสเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
โจทย์กว้างมากนะอาจารย์
ใช่ค่ะแต่ก็เป็นงานที่เขาทำได้ดีค่ะนะคะก็ได้รับความชื่นชมมากนะคะจริงๆแล้วมีหลายประเภทแล้วเด็กก็ถ้ารวมโดยรวมเลยถ้าเรียนรวมด้วยนะคะ
ฮะ ครับ
ของโรงเรียนปกติจะมีประมาณ300,000 กว่าคนนะคะ
ตอนนี้แหละฮะอาจารย์
ใช่ค่ะทั้งประเทศนะคะค่ะ
โอ้ครับ อย่างถ้าเกิดจะไปอยู่โรงเรียนปกติเนี่ยอาจารย์ครับเราจะต้องมีหลักเกณฑ์อะไรหรือเปล่าอย่างเช่นมีการทดสอบระบบอะไรไหมฮะ
คือถ้าหมายถึงเด็กพิการไปอยู่โรงเรียนปกติหรือว่าเด็กด้อยโอกาสอ๋อโอเคค่ะถ้าเป็นเด็กพิการหรือเป็นเด็กดาวที่ต้องไปอันนี้จะมีต้องผ่านศูนย์การศึกษาพิเศษก่อน
หมายถึง อย่างดาว ก็ได้ฮะอาจารย์ อ่าครับครับ
นะคะเพื่อให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม
ครับ
แล้วก็ถ้าเขาเตรียมเพื่อเตรียมความพร้อมเขา
เตรียมความพร้อมอืม
เข้า การพัฒนาต่อไปนะคะสมมุติว่าศูนย์การศึกษาพิเศษบอกว่าพร้อมแล้ว
ครับ
นะคะก็จะส่งเข้าไป ส่งเข้าไปในลักษณะว่าถ้าเป็นเด็กที่สามารถไปเรียนโรงเรียนเรียนร่วมได้ของสพฐ
ครับ ครับ
ซึ่งขณะนี้มีเด็กที่ไปเรียนด้วยเนี่ยประมาณ 29,000 28,898 โรงเรียน
ครับ
ซึ่งมีนักเรียนประมาณ 300,000 กว่าคนซึ่งมีการเรียนร่วมใช่ค่ะ
โอ้เยอะนะฮะ อืม
แต่ก็ตอนนี้ก็คือก็ ด้วยเป็นนโยบายที่อยากจะทำให้เด็กที่ต้องดูแล เป็นพิเศษสามารถเข้าอยู่ในสังคมได้อย่างปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ทุกคนในโรงเรียนก็แต่เด็กปกติก็ได้ฝึกในการให้และการดูแลคนอื่นก็ถือว่าได้สถานการณ์ที่ช่วยทำให้เกิดเพื่อนที่มีความแตกต่างแต่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้
อืม เนี่ยครับอาจารย์สงสัยตรงนี้แหละว่าเอาละเราฝึกให้เด็กให้เด็กดาวเนี่ยเขาปรับเนื้อปรับตัวเนี่ยพอได้อยู่แต่เด็กปกติที่จะปรับตัวให้เข้าหาเด็กดาวเนี่ยต้องทำยังไงฮะอาจารย์ฮะ
คือจริงๆแล้วถ้าคุณครูนะคะให้เขาอยู่ด้วยกันคือเด็กดาวเนี่ยมีเสน่ห์นะคะ
ครับ เขาจะน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
คือเด็กดาวเนี่ยใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเขาก็จะดูแบบเป็นเด็กที่ซื่อๆแล้วก็คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น
ครับ
ก็จะทำให้ความน่ารักตรงจุดนี้ค่ะถ้าครูใช้โอกาสตรงจุดนี้แล้วให้เด็กเนี่ยรวมกลุ่มกันแล้วช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
ก็จะอันไหนที่เด็กดาวทำให้เด็กปกติได้ อันไหนที่เด็กปกติทำให้เด็กดาวได้มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการอยู่ร่วมกันของเด็กที่เขาจะเห็นความแตกต่าง
ครับ
ของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอาจารย์เกิดเป็นกรณีที่ไม่ใช่เป็นคนไทยนี่เราต้องดูแลไหมฮะ
จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยจะเป็นอีก หนึ่งกลุ่มของเด็กในชนกลุ่มน้อย
อีกเคสหนึ่ง อ๋อ
นะ ก็จะเป็นอยู่ในเด็กด้อยโอกาส
อ๋อครับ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 
ซึ่ง สามารถที่จะเข้าไปเรียนในโรงเรียนที่เป็นศึกษาสงเคราะห์หรือราชประชานุเคราะห์ได้
ครับ ได้อยู่แล้วมีโครงการอยู่แล้ว
คือ ใช่ค่ะซึ่งท่านรัฐมนตรีก็เพิ่งประกาศมาว่าเด็กทุกคนต้องมีที่เรียนไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ใครก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
นะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับครับอาจารย์เกศทิพย์ศุภวานิชนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับในช่วงเล่าเรียงก็เป็นการ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนเนี่ยได้รับการศึกษานะครับอย่างเท่าเทียมกันเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าเรียงผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า งาน Thailand Smart Money ซึ่งจะจัดขึ้นที่บริเวณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยองที่บริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับ งานดังกล่าวเนี่ยธนาคารออมสินได้เตรียมที่จะนำเอาบ้านมือสองโซนภาคตะวันออกเนี่ยไปร่วมในงานนี้ด้วยคำถามคืองานดังกล่าวจะจัดขึ้นเมื่อไหร่คำตอบคือวันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 25 มิถุนายนนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิม วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ